ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สบายดีน้องโดนัท
สบายดี
ครับเมื่อนี้ผมตุกตุก family พาเพื่อนๆทุกคนมาเยี่ยมบ้านน้องโดนัทนะครับ สาวผู้ไทยบ้านน้องเดิน ว่าจะมากินข้าวเช้านะเพิ่นพี่ครับโอ้ยซื้อเครื่องมาจักจะคิดนี่หยังเจ้าบ่บอกแนวคิดแล้วเฮาล่ะเอาสูตรเก่าที่แซ่บๆเพิ่นน่ะนะ
โดย
แกงฮ้อนๆเนาะ
โดย
แกงบักอื้อครับ แกงบักอื้อใส่หมูฮ้อนๆไก่ก็บ่มีตอนแรกว่าจะแกงใส่ไก่ไก่ก็บ่มีเลยเอาบักอื้อเก่าแม่ก็ยังอยู่อยู่เนาะ
โดย
โอ้ยพอดีละแม่เฮ็ดซอย ตอนแรกนึกว่าแม่เพิ่นบ่อยู่ครับโอ้ยคืองามครับนะครับน้องโดนัทมื้อนี้ครับเอาเบิ่งมีหยังแนวโดนัท
มี อ่า มะ อือ กับ
อืม
ซี้นหมูแล้วก็ไข่
เออถ้าเฮาไปเฮ็ดกินข้าวเช้าเด้อครับ กินข้าวเช้านำกันเด้อครับผมน้องโดนัทว่ามื้อนั้นเลยแกงอ่อมแซ่บเพิ่นว่าเลยอยากเฮ็ดอีกแซ่บเนาะมื้อนั้นโดนัทเนาะเฮาบ่เคยเห็นเจ้ากินข้าวหลายปานนี้จักเทื่อล้างเนื้อล้างออกนะครับ เพราะว่าเขาเจ้าไปวางไว้จักมีหยังมาตอมเนี่ยก็ต้องล้างให้มันนี่ซะก่อนแล้วจังมาซอยครับบัดน้องโดนัทจะพาแกงอ่อมเด้อครับมื้อนี้เมื่อคืนกินข้าวกับหยังโดนัท
ทอดทอดลูกชิ้นขึ้น
ทอดลูกชิ้น
แม่น
อืมกินกับแม่บ่
โดย
แซ่บอยู่บ่ทอดลูกชิ้น
แซ่บ เฮ็ดเองแซ่บเอง
บ่เฮ็ดน้ำจิ้มนำอยู่บ่
โดย
อืมมื้อนี้เฮ็ดเมนูแกงสดน้ำร้อนๆกับน้องโดนัทกับแม่มื้อนี้บ่าวฮวดก็บ่ได้มานำเลยวันเกิดลูกเพิ่นเตรียมจัดงานวันเกิดสบายดีแม่น้องโดนัท
สบายดี
เบิ่งกล้องนั่นน่ะติล่ะ <laughs> นี่ครับแม่น้องโดนัทครับเฮ็ดซอยน้องโดนัทกินข้าวเช้านำกันนะครับแกงบักอึใส่ฟักทองครับ มื้อนี้เมื่อยละพักที่พอดีที่มื้อนี้
โดย
โอ้ยถ้าสมบ่ได้พ่อเพิ่นนะครับนี่
เมื่อยแล้วก็พักมื้อนี้
เพิ่นออก เมื่อวานออกหน้าแต่เช้าเลยบ่
โดย ไปแต่เช้าคู่มื้อ
อืม โอ้กลับจักโมง
หกโมง
อื
หกโมงเจ็ดโมงพู้นละจะมาฮอดเฮือน
ม ตั้งแต่ดำมาหน้าบ่ทันได้พักเลยติ
โดย
เลยเมื่อยครับแม่น้องโดนัทปวดเอวมื้อนี้
ปวดเอวแห้งมื้อนี้พักก่อน
แต่ว่าตามจริงมื้อนี้เด้เป็นแต่ไอ้ไปดำนี่มันบ่มีแดด
แม่นเลย
มันจะบ่เมื่อยปานใดเนาะ แต่ว่าก็พักไปเรื่อยๆบ่ต้องฟ้าวดอกมันบ่ทันได้ลาดอก ผู้ลางคนเขาเจ้า ดำจนเข้าพรรษาแล้วจนกลางเข้าพรรษาพุ่นน่ะ
แม่นเลย
สมัยเก่าเนาะ
สมัยแต่เก่าค่อยสมัยค่อยแต่เก่าคือกัน
อืม ซุมื้อนี้ถือว่าได้ดำไวเด้ซุมื้อนี้
เดินเก่าพูนจังแล้ว
อืม เดือนเก้าเดือนสิบ เดือนสิบนี่ก็ยังลายังยังบ่ทันได้ยังมีคนดำอยู่ในพวกหน้าหลายๆนะ
แม่นเลย
สมัยบ่ทันได้มีรถไถน่ะนะ
สมัยท่านมีรถไฟซุมื้อนี้ไว
ซุมื้อมันมีรถไถเนาะแต่กี้ อืมซุมื้อมันมีรถไถมันเอาไว้
บางคนก็ยอดเอาแล้วแต่หกปี
เออ หยอดแต่หัวปีหยอดแต่เมษาพุ่นเนาะบางคนเนาะ
แม่นเลย
ครับ อืม ใส่ใส่เครื่องเครื่องก็มีตะไคร้มีหัวหอมนะครับ เครื่องแกงอ่อม ได้จักอันนะดูนั่น
สอง
อืม สองโมงกว่าแล้วครับพอดีหิวได้เนี่ยเนาะสัวจะแล้วเนาะ <laughs> กินข้าวเช้าพอดีแล้วครับ กินให้หิวแซ่บๆ นะครับ เงี้ยนครัวน้องโดนัทครับเพิ่นก็บ่ทันได้มีหยังปานใด เอา เดี๋ยวก็มีคนซอยเหลือเรื่อยๆดอก ผู้ใดอยากมาเยี่ยมมากินข้าวกับน้องโดนัทก็มาเด้อครับ
สบายดี
เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี มาเยี่ยมน้องโดนัท ใครอยากมา กินข้าวแซ่บๆฝีมือสาวผู้ไทย มาได้เด้อครับ น้องโดนัทเพิ่นปาดหัวหอมก็น้ำตาไหลนำครับ แพ้น้ำตาแพ้หัวหอมบ่โดนัท
โดย
อืมหัวหอมมันแสบตาเด้คุณครับใส่เครื่องป๊าดเป็นแต่แสบคักเด้ใส่เครื่องบักหลายหนึ่งพอดีแล้วเฮ็ดเช้าข้าวเที่ยงจะบ่ต้องกินเช้ากินทั้งเช้าทั้งเที่ยงเลยแหละนี่เฮ็ดหลายปานนี่หืมสูตรข่อยบ่ได้เฮ็ดบ่เป็นธรรมดาเด้ข่อยบ่ได้เฮ็ดน้อยๆเด้มีเป็นสิบก็อิ่มสิบคนเด้เฮือนเฮาไอ้ไปถ่ายใส่นี่แม่นบ่โดนัท
โดย
ขนาดเฮียนเสาเกตหลายๆคนก็ยังอิ่มเบิดเด้จนเหลือพุ่นเด้เอา
ไปลายคน
เออเฮาบ่ได้เฮ็ดออจอแอแจจังว่าจะว่ามันหน่อยนะเฮาเฮ็ดแล้วเฮาเฮ็ดจนเหลือพุ่นเด้ครับน้องโดนัทก็งามงามครับเว้าบ่เก่งก็อย่ามาแต่ยิ้มเก่งๆเนาะโดนัทเนาะ
โดย
ยิ้มเก่งๆ เอฟ ซี เพิ่นก็ใจดีดอกโอ้ยเครื่องบักหลายนะครับโดนัทหอมหอมบ่โดนัท
หอม
ฝีมือสาวผู้ไทยครับอืมใส่เครื่องแกงแล้วว่ะนี่โดนัท
ใส่แล้วบ่
อืมพุ่นน่ะป๊าดเนื้อก็บ่แม่นน้อยๆเด้นี่เนื้อหมูครับพุ่นน่ะอืมอ่าปิดฝาไว้ซะก่อนโดนัทบัดโอ้แต่หมูก็บักหลายหนึ่งไอ้บักอึก็บักหลายเด้นี่แฮ่งหลายแฮ่งแซ่บเด้บักอึมันหวานมื้อนี้แกงบักอึครับใส่หมูกินมื้อนั้นมันแซ่บน้องโดนัทว่าแซ่บกินข้าวได้หลายไปหน่อย ยกเทโลดโดนัทเอามือเออมือขูดลงโลดเออ จังไว้ ครับ โอ้ยได้เครื่องหม้อเลยครับกินกันสามคนเด้ดิ โอ้ยน้องโดนัทเดี๋ยวเอาไว้กินเที่ยงคักๆเลยดิ แต่ผมคนเดียวก็แซ่บปานนี้ได้ถ้วยหนึ่งแล้วของผมคนเดียวนะ โอ้ใครแน่แม่โดนัทมาซอยนำ ได้กินไว้อยู่ดอกครับมื้อนี้ แม่โดนัทซอยล้างผักครับ มื้อนี้ก็จะมีเมนู ทอดไข่นำครับน้องโดนัทก็กรอบโปกๆเลย กินทอดไข่ฮ้อนๆแซ่บๆครับกับแกงอ่อม มาเด้อครับมากินทอดไข่ กับน้องโดนัทเด้อครับ
เออแหละ
ใส่หยังน้ำปลาบ่
น้ำปลา
อ่าๆโอ้ครับปรุงแล้วเด้อครับบัด อ่า ครับน้องโดนัทแกงอ่อมครับมื้อนี้ซิมเบิ่งดูโดนัทแซ่บบ่ เออ ไว้หน่อยโพดบ่จะเข้าจัก
ถูกจัก
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแล้วบ่
แซ่บนะ
เอาเอาไอ้ยันไอ้หยังก่อนนะ ผักอีตูลงบัด เอาคน โอ้สับหอมเด้อบัดยังใส่ผักอีตูยังหอมคักนะ เอาปรุงลงไว้ซะก่อนทอดไข่บัดโดนัท โอ้ยเครื่องหม้อพุ่นครับกินกันสามคน น้องโดนัทได้กินฮอดแลงพุ่นแล้วบัด มื้อแลงบ่ต้องเฮ็ดแนวกินเลยได้โดนัท กินแกงนี่นะ อืมครับพุ่นนะ เอาทอดไข่บัดครับ น้องโดนัทก็ตีไข่เรียบร้อยแล้ว น้องโดนัททอดไข่ครับ โอ้ ชวดดีจังมื้อนี้ไฟแห้งจักหน่อยเด้อนี่ โอ้เป็นอยู่เว้ยโดนัทแสดงว่าทอดไข่กินเรื่อยอยู่เด้อซั่นนี่เนาะ คล่องอยู่ครับ โอ้หอมหอมหอม อืม ทอดไข่นี่อาหารหลักเลยบ่โดนัท
ก็บ่แม่นหาแล้ว
มักอีหยัง
ที่จริงก็โดนทอดเทื่อหนึ่ง
อืม
ก็บ่ได้ทุกมื้อ
โอ้จะได้กินแล้วเด้ครับนี่
ตำคนแม่ แต่เป็นคนน้อยเพราะว่าคนน้อยๆเจ้า ตำคนนี้
นะครับ โอ้โหน้องโดนัทมักสดน้ำเด้ ครับ อืมตักสองถ้วยเลย สดน้ำคักๆเด้ มาเด้อมากินนี่ แกงอ่อมทอดไข่กับน้องโดนัทเด้อครับ นะครับ ทอดไข่มื้อนี้ ครับ กินสามคนโอ้ เต็มหม้อเลยอ่ะ
กินกับที่เหลือ
เอาโดนัทส่วนแน่โดนัท
มาเด้อมากินข้าวนำกัน มื้อนี้มี เอ่อ อ่อมหมูใส่มะ
พูดนะครับ
ฟักทอง
โอ้ยครับ
มะฟัก มะอึอะไร
มาอึ มาอึบ่ภาษาภาษาผู้ไทย
มีทอดไข่
อ้าวซิมึงดูโดนัทแซ่บบ่
หันหน้าเข้าดีๆขึ้นหนัง
นี่แบบนี้แหละ
แซ่บในหอมก็ได้หอมห้องดัง
หอมห่วยๆเลย เป็นไง แซ่บคือเก่าบ่
แซ่บคือเก่า
แซ่บ
<laughs> เอาลุยลุยจกเข่าเลย เอาเดี๋ยวผมจะขออนุญาตซิมเข่ากับน้องโดนัทได้ครับกินข้าวเช้าเด้อมื้อนี้
กินข้าวเช้ากับน้องโดนัทเด้
อืมมื้อนั้น มื้อนั้นกินข้าวแลงเนาะมื้อนั้นเนาะ
อ
มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวเช้า
อืมแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่นั่นแม่น้องโดนัทเอ็นนึกว่าแซ่บครับยกโป้เลย
อืม
เป็นไงโดนัทกินข้าวอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
แซ่บบ่
แซ่บ
นี่ครับกินข้าวอิ่มแล้วน้องเกดก็มาเยี่ยมน้ำสบายดีน้องเกด
สบายดี
โอ้น้องเกด สีเขียวมางามเด้นี่ มาบ่ทันพระเข่าซ้ำครับเอา บ่ทันพระเข่าก็ยังขนมอยู่ดอก ไปได้แม่น้องโดนัทก็แซ่บอยู่บ่กินข้าว
แซ่บ
แกงอ่อมเพิ่นติดใจเด้เพิ่น
แซ่บหลายดีใจแกงอ่อม
บ่เพิ่นว่าบ่เคยแกงเลยเพิ่นว่าเคยแกงใส่บักแต่บักฟักบ่เคยแกงใส่บักอือเลย อืม สดว่าซั่น พี่น้องเกดก็มาเยี่ยมน้องโดนัทครับ มากินไอ้ตะเวนน้ำกันได้นี่ตะเวนขนมก็มีบุญเป๊ปซี่น้ำส้ม โอ้ยของกินหลายครับ อันนี้ส่งน้องโบนัสโดนัทน้องเกดครับเป็นงามหลาย เอฟ ซี กับเมตตา เอาเฮ็ดหน้าปกก็น่ายิ้มให้นะ หันมายิ้มให้นะสองคนนี่จะเฮ็ดหน้าปก โอ้ยครับ สาวผู้ไทยมาน้องเดินครับสวยงัวงามคูเลยเนาะ ถ้าเป็นงัวเกียนก็เป็นงัวงามคูด้วยเนี่ย อาสำหรับคลิปไอ้กินข้าวเช้ากับน้องโดนัทนี่ครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family นะเนี่ยเด้อครับมีหยังก็คอมเมนต์มาคุยกันเด้อ บ๊ายบายน้องโดนัท บ๊ายบายแน่น้องเกด ครับผม